สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา นำเสนอนะครับในเรื่องของเทคนิคการทำ สารบัญนะครับ แล้วก็หมายเลขหน้านะครับของ Microsoft Word นะครับ ผมมีเนื้อหานะครับนี่คือเนื้อหานะครับ มีเนื้อหา ทีนี้เราจะทำสารบัญนะครับ อันที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องมี หน้าปกก่อนนะครับ มีหน้าปก ครับว่าเราจะ ทำเรื่องอะไรนะครับ Copy นะครับ คัดลอกเนาะ อันนี้คือหน้าปกนะครับแล้วก็วางลงไป ครับอันนี้คือหน้าปกนะครับ จัดกึ่งกลางหน่อยครับ ทีนี้ถ้าเราวิวดูนะครับ วิวดู ตอนนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ยังไม่มีหน้านะครับนะไม่มีหน้า นะครับอันนี้คือหน้าปกนะครับ ทีนี้เราก็จะมีสารบัญเนาะนะครับเรา enter ลงมา นี่ก็ได้นะครับหรือกด Shift Enter นะครับ กด Shift Enter อันนี้คือหน้าปกนะครับนี่คือสารบัญนะครับ อาจจะตัวใหญ่ไปนะครับเราลดลง แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นสารบัญภาพนะครับ Enter ลงมาก็ได้นะครับ ทีนี้ในสารบัญตรงนี้นะครับ เราก็จะมีสารบัญนะครับนะมีสารบัญภาพนะ ทีนี้เราก็จะมาทำการ ใส่สารบัญนะครับนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่สารบัญ นะครับ ขั้นที่หนึ่งนะขั้นที่หนึ่งเราก็ต้อง ทำการนะครับนะ อันนี้คือสารบัญภาพนะ เราก็ต้องเตรียมเอกสารก่อนนะครับนะเราก็ต้องเตรียมเอกสารก่อน นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่าหน้าที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับก็คือ อินโฟ กราฟิกนะครับ นี่เราก็ใส่เป็น หัวเรื่องนะครับอันนี้คือหัวเรื่อง ชื่อเรื่องนะครับทีนี้ตรงชื่อเรื่องนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมปรับเปลี่ยนนะครับ เอาเป็นฟอนต์ ตามที่เราต้องการนะครับ นี่ อันนี้หัวเรื่องนะ ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเรื่องที่สองนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับ คลิก ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน ตัวผมเป็นพร้อมนะครับ เป็นหัวเรื่องที่สอง นะครับอันนี้หัวเรื่องที่สาม ก็เป็นหัวเรื่องที่สอง ฟอนต์อาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็นทุกอันนะครับเป็นพร้อม เอาสักสิบแปดก็ได้นะครับ ก็จะเป็นหัวเรื่องหัวเรื่องที่สอง ครับคือคือเราจะต้องทำเป็นหัวเรื่องก่อนนะครับ เป็นหัวเรื่องเรื่องไปเนาะ ในการที่เราจะทำสารบัญนะครับเราก็ต้องจัดเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นหัวเรื่องที่สองครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ มีการทำนะครับมีเครื่องมือนะครับเครื่องมือตัวนี้ ก็เป็น ก็ใส่เป็นหัวเรื่องที่สองนะครับ ก็แล้วแต่เราออกแบบนะครับเราจะ เป็นหัวเรื่องที่หนึ่งที่สองก็ได้นะครับ ตรงนี้ใช้ PowerPoint ในการออกแบบนะ Canva PowerPoint ผมเลือกเป็นหัวเรื่องที่สอง แล้วก็ตัว Canva ครับเป็นหัวเรื่องที่สองนะ แล้วก็อ้างอิงนะครับผมอ้างอิงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ้างอิงนะแล้วก็ปรับ นะครับให้เป็นฟอนต์เดียวกันผมเลือก พร้อมนะครับนะแล้วก็เลือก เป็นอ้างอิง โอเคครับกดเซฟ จากนั้นนะครับ เลื่อนขึ้นมานะ ผมก็จะใส่ หมายเลขหน้าก่อนนะหมายเลขหน้าก่อนนะครับ เราก็ไปที่แทรกนะครับ จากนั้นไปที่หมายเลขหน้า หมายเลขหน้า ครับจากนั้นเราก็ไปนะครับเราก็เลือกออกจากหมายเลขหน้าด้านไหนนะครับด้านขวาด้านล่าง ล่างนะครับผมเลือกล่างแล้วก็ โต้หน่อยก็แล้วกันนะครับแบบนี้ ปุ๊บใส่หมายเลขหน้า เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อผมใส่หมายเลขหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะจะมีอันนี้คือปกใช่ไหมครับปกไม่มีหมายเลขหน้าเนาะ นะครับแล้วก็ สารบัญก็ไม่มีหมายเลขหน้านะครับนะ เราจะมาเริ่มหมายเลขหน้าตรงนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับเราจะทำการ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับนะ อันนี้คือหัวกระดาษใช่ไหมครับอันนี้คือท้ายนะครับนะ เราก็จะทำการ นะครับ แยกส่วนก่อนนะครับนะแยกส่วนก่อนขั้นที่หนึ่งนะเราเอาเมาส์ มาคลิกตรงนี้เนาะจากนั้นไปนะครับนะ ที่เคล้าโครงนะเคล้าโครงนะครับออกตัวแบ่งนะครับตัวแบ่ง แล้วก็เลือกหน้าถัดไปนะครับกดครั้งเดียวนะครับ ปุ๊บ อ่า ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวแบ่งแบ่งขึ้นมาเห็นไหม นะครับตอนแรกไม่มีใช่ไหมครับอ่า มันมีแบ่งส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเห็นไหม ทีนี้เราก็ ติ๊กนะครับนะ ไปติ๊กลิงก์ไปก่อนหน้าออกนะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่า ทีนี้นะครับ ถ้าเราลบนะครับ ลองลบนะครับนะผมลบ ปึ๊บอย่างเงี้ย หน้าสี่ก็ยังอยู่นะครับเห็นอะไรไหม หน้าสี่ก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ ส่วนหน้าอื่นๆนี่หายไปแล้วนะครับ จากนั้นตรงสีนี้เราก็เลือก นะครับ เราจะ เป็นการ จัดรูปแบบหมายเลขหน้านะครับนี่หมายเลขหน้านะครับจัดรูปแบบนะครับนี่ เราเริ่มจากหนึ่ง นะครับ อ่าเห็นไหมเริ่มจากหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ อ่าสิ่งที่สำคัญเลยนะเห็นไหมครับเริ่มจากหนึ่ง ส่วนด้านบนไม่มีหมายเลขหน้า เห็นไหมครับอ่า ต้องทำให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะ ใส่หมายเลขหน้าเข้าไปตรงนี้นะครับนะสารบัญนะครับนะ ทีนี้เราก็ไปนะครับที่แทรกนะครับแทรก เราจะ ดูนะครับนะดูว่า นะ ตัวหมายเลข หน้านี้นะครับนะ สารบัญนะอ่าสารบัญเนาะ นะครับ เราก็จะ เรามาคลิกเข้าไปดูเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่งนี่เห็นไหมอันนี้คือส่วนที่สอง จะตัด ตรงนี้เราแบ่งเรียบร้อย เมื่อกี้นี้นะครับโอเค ทีนี้เราก็ทำการใส่การอ้างอิงนะการอ้างอิงนะครับ สารบัญ นะครับ ทีนี้ก็มาเลือกนะครับว่าเราจะเอาสารบัญแบบไหนนะครับนะ เช่นผมเลือกสารบัญแบบอัตโนมัติหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมี เนี่ย มีในส่วนที่ ทำนะครับนะว่าเนื้อหาเนาะ อ่าก็จะมีเนื้อหานะครับก็จะอ้างอิงตามที่เรา ที่เราระบุนะครับนะที่เราระบุหมายถึงว่าเราจัดการออกแบบนะครับเช่นตรงนี้อินโฟกราฟิกเป็นหัว หัวเรื่องที่หนึ่งนะครับนะ นี่ชื่อเรื่องถ้าผมเลือกหัวเรื่องที่สอง นะครับนะตรงนี้นะครับก็คลิกขวา อัปเดตปุ๊บ นะครับ ตรงนี้นะครับนะมันก็จะทำการอัปเดตให้นะครับ อัปเดตให้ อ่าอย่างเช่นหน้า มีเนื้อหานะครับมีเนื้อหาหรือเราจะ ทำการอัปเดตทั้งตารางนี้นะครับเนี่ยหนึ่งคืออินโฟกราฟิกนะครับเป็นหน้าที่หนึ่ง แล้วก็อินโฟกราฟิกคืออะไรนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น หัวเรื่องที่หนึ่งผมเลือกเป็น เอาออกก็ได้นะเอาออกก่อนนะครับ เราเลือกเป็น หัวเรื่องที่สอง นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นปกตินะครับ เลือกเป็นพร้อม นะครับ ทีนี้ถ้าเราอัปเดตนะเรามาแก้ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ไปทำการอัปเดตคลิกขวาอัปเดต อัปเดตทั้งตาราง นะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนตามที่เรา ที่เรา ต้องการนะครับนะ โอเคอันนี้คือทำสารบัญแบบง่ายๆนะครับทีนี้สารบัญภาพนะ สารบัญภาพเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนะสารบัญภาพ ทีนี้วิธีการนะวิธีการเราก็ต้องมาดูที่ภาพนะครับภาพใช่ไหมครับนะเช่นภาพนี้ นะ คลิกขวาที่ภาพนะครับแทรก คำอธิบายภาพนะครับ เราก็ตั้งชื่อใหม่นะครับชื่อภาพ ผมใส่ชื่อภาพ ที่ นะครับ ตอบตกลงนะครับ แล้วก็ตกลง นะครับมันก็จะขึ้นเป็นภาพ ทีนี้ในตัวภาพที่เราสามารถแก้ไขนะครับ แก้ไขตัวคำอธิบายภาพนะครับ นี่ ก็คือเราเลือก นะครับแล้วเราก็ เลื่อนดูนะครับนี่คำอธิบายภาพเอามาปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนนะครับอ่าปรับเปลี่ยน เริ่มเป็นพร้อม สักสิบหกนะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบหก แล้วก็พร้อมนะครับนะ ตอบตกลงนะครับ ภาพนี้ก็คือ info graphic คือ อะไรนะครับภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองนะครับ แทรกคำอธิบายภาพเห็นไหมจะขึ้นมาเป็นภาพที่สองนะครับตอบตกลง นะครับ สีที่ใช้ใน อินโฟ กราฟิก นะครับ ทีนี้สารบัญภาพนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ เราก็ไปคลิกที่ การอ้างอิงนะครับ แล้วก็เลือกสารบัญภาพนะครับ ตอบตกลง ปึ๊บเห็นไหมครับภาพที่หนึ่ง นี่ก็คือภาพที่หนึ่ง นี่ภาพที่หนึ่ง ครับ อันนี้คือภาพที่สอง ถ้ามีภาพที่สามนะครับภาพที่สาม ภาพที่สาม ภาพนี้จะเป็น ทริค ออกแบบกราฟอินโฟกราฟิกนะครับ ทีนี้เรากลับขึ้นไปดูสารบัญภาพนะครับเราก็ใส่ มันจะไม่อัปเดตเนาะอ่ามันจะไม่อัปเดตนี่เราคลิกขวา อัปเดตนะครับอัปเดตทั้งตาราง สารบัญก็จะเกิดขึ้นมา นี่เราก็สามารถปรับได้นะครับ ตรงสารบัญภาพนะครับเลือกเป็นพร้อม สักสิบหกนะครับ ถูกสคริปต์นะ ตอบตกลง นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการทำสารบัญ แบบอัตโนมัตินะครับนะแบบอัตโนมัติ ตรงนี้ ก็สามารถ ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือสารบัญ ครับอันนี้คือสารบัญนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็เซฟปึ๊บ สารบัญภาพก็ใส่ให้ครบนะครับอันนี้คือการทำรายงานแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆใส่สารบัญนะครับอัตโนมัติเนาะสารบัญภาพนะครับ ก็ เป็นเทคนิคนะครับดีๆเอามาฝากนะครับ อย่าลืม กด subscribe นะครับนะและจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับผมที่ติดตามสวัสดีครับ